เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวแรกกันนะครับที่การเวียนเทียนนะครับในพื้นที่ของอำเภอปะนาเระนะครับโดยนะครับเมื่อวานนี้ที่อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับมีพุทธศาสนิกชนนะครับได้เวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาเป็นจำนวนมากครับ เมื่อวานนี้ครับว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประจำปี 2565 แล้วก็เป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดควนนอกตำบลควนอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี โดยมีพระครูพินิจสมณการเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาปลัดอาวุโส ผู้แทนนายอำเภอทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดจากนั้นก็ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าและประธานฝ่ายสงฆ์นะครับก็กล่าวนำถวายสักการะดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็นำพุทธศาสนิกชนเวียนทักษิณารอบอุโบสถ3รอบแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนประดับบนเจดีย์ครับ
ขณะที่บรรยากาศเวียนเทียนที่วัดเมืองยะลาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้นำพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาร่วมพิธีเวียนเทียนรอบพระมหาธาตุเจดีย์เพื่อน้อมรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและถวายเป็นพุทธบูชาร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาตลอดจนความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง